เนี่ยอย่าแย่งแล้ว เออ ไอ้ที่นี่คือ
ชอบ
ที่นี่คือ
นี่หือ
เออ แน่ เออแหละ เนี่ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงยังเด็กอยู่มึงเปรียวเหรอ
อย่าแย่กันนะ
อืมทำมาเปรียว
โคตรเบี้ยว
เดี๋ยวจะกัดเนี่ย แย่กันนะ
ไม่พอระวังไอ้ตัวเล็กมันไกลจุดี <laughs> เฮ้ยเฮ้ย พอพอ เฮ้ยพอเดี๋ยวมันกัดไอ้จูดี้
แย่